คุณผู้ชมคะเรื่องของการสอนเพศสัมพันธ์ในโรงเรียนในระบบการศึกษาต่างๆสำหรับครูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนใจ และไม่อยากที่จะลงรายละเอียดในการพูดคุยกับนักเรียนนะคะ ทางองค์การ Plan International ที่ดูแลเรื่องสิทธิเด็กก็ได้มีแนวคิดอบรมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ถึงเทคนิคต่างๆ ในการพูดคุยกับนักศึกษา และปรากฏว่าลองไปสอนน้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ ปรากฏว่าได้รับเสียงชื่นชมที่น่ารับฟังทีเดียวค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
จับคู่วิ่ง3ขาก็ว่าลำบากแล้ว แถมต้องสะพายเป้ที่บรรจุถุงข้าวหนัก 5 กิโลกรัม สมมุติบทบาทเป็นคนท้อง ระหว่างทางต้องเป่าแป้งที่ซ่อนจดเลขไว้ ได้คำตอบแล้วต้องไปเขียน จากนั้นสลับให้อีกฝ่ายรับบทคนท้องบ้าง กิจกรรมนี้พี่ๆจากคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้น้องๆทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงสัมผัสความรู้สึกยากลำบากที่อาจต้องเจอหากมีความสัมพันธ์กันโดยไม่ป้องกันและเกิดตั้งครรภ์ไม่พร้อม
เอ็กซ์วันนี้ที่บ้านเราอ่ะพ่อแม่ไม่อยู่อ่ะไปบ้านเราเปล่า
คือพ่อแม่เขาดุอ่ะพ่อแม่เขาจะไม่ให้เธอไปไม่ไปบ้านคนอื่นตอนดึกๆอ่ะ
เออแต่
ฐานนี้ชื่อเอาไม่เอาสอนให้น้องๆใช้ทักษะการปฏิเสธคู่รักเมื่อถูกขอมีเพศสัมพันธ์ น้องๆถูกแบ่งเป็นสองฝั่งชายและหญิง ฝ่ายชายต้องพยายามชักชวนฝ่ายหญิงให้ไปเที่ยวบ้านให้ได้โดยบังคับห้ามพูดคำว่าเอาขณะที่ฝ่ายหญิงต้องพยายามปฏิเสธโดยห้ามพูดคำว่าไม่
ทำไม ไม่ไปจริงๆหรอ
งานเยอะ
จริง
จริง
เราเห็นเธอไม่ทำการบ้านเลยนะ
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เรารู้อ่ะ
เล่นไปสักพักแต่ละคนหมดมุกคิดไม่ออก
เอาอะไรดีวะ คิดไม่ออกแล้ว
ทำให้น้องๆรับรู้ว่าหากเป็นสถานการณ์จริงต้องปฏิเสธแฟนจะลำบากใจกว่านี้หลายเท่า
คิดไม่ออกแล้ว
นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมหลายคนบอกว่านอกจากสนุกแล้วยังได้ความรู้หลายอย่างที่ใช้ได้ในชีวิตจริงและไม่เคยมีการสอนในชั้นเรียน
การใส่ถุงยางก็ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะว่ามันต้องใส่อย่างนี้
พี่ๆก็สอนว่าต้องใส่ยังไงที่หนูไม่เคยรู้
ต้องจับลงไปแล้วก็บีบอากาศออกให้แน่นแล้วก็ใส่เข้าไป
อย่างนี้ไม่เคยเรียนเหรอคะ
ไม่เคยค่ะ
หนูคิดว่ามาวันนี้กิจกรรมที่ได้ทำมันต่างจากในห้องเรียนยังไงคะ
หนูคิดว่ามันก็สนุกกว่าค่ะ คือถ้าเรียนกับอาจารย์มันจะเครียดแล้วมันไม่ค่อยกล้าจะแสดงออกสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเรียนกับพี่เขามันก็ดูแบบเป็นกันเอง สามารถถามได้กล้าถามมากกว่าอาจารย์ หนูว่ามันห้ามไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ายังไงวัยรุ่นก็อยากรู้อยากลองอะค่ะ
<laughs> นักศึกษาคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้จัดกิจกรรมระบุว่าวัยที่ใกล้เคียงระหว่างพวกเขากับน้องๆทำให้สื่อสารได้ตรงจุดโดนใจและเข้ากับยุคสมัย
อาจารย์จะพูดในเชิงทฤษฎี คือใช้คำที่เป็นทางการ บางทีวัยรุ่นก็ไม่เข้าใจ เช่น อาจารย์พูดว่า น้องควร ช่วยเหลือตัวเองนะอะไรเงี้ยเป็นวิธีที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องที่แบบวัยรุ่นบางคนก็แล้วทำยังไง บางคนก็ไม่เก็ตสื่อที่แบบอาจารย์พูดออกไปว่าอาจารย์พูดอะไรมา ซึ่งภาษาที่ใช้ออกไปก็จะเป็นภาษาวัยรุ่นนิดนึง เช่นแบบมีเพศสัมพันธ์เราจะไม่ค่อยใช้บางทีก็แบบมีอะไรกันจึ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องก็โอ้เข้าใจ
เนื้อหาเนี่ยมันแก้ปัญหาหรือว่ามันตอบโจทย์ชีวิตของเด็กได้ไหมเนี่ยเราก็พบว่ามันตอบโจทย์ได้น้อยมากนะคะ ตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ เด็กมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง มีไม่มากเท่าไหร่เลยนะคะที่มีความรู้ความเข้าใจดีเรื่องระบบเจริญพันธุ์ เรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์หรือการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มันสะท้อนว่ามัธยมเขาก็เรียนรู้เรื่องนี้มาน้อยพอเข้าสู่ชีวิตมหาลัยเนี่ยเขาก็มีคำถามเยอะแยะมากมาย
สถิติการตั้งครรภ์ของวัยรุ่น การทำแท้ง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มักถูกเปิดเผยจากหน่วยงานภาครัฐเป็นประจำ ตัวเลขส่อเค้าอันตรายมากขึ้นทุกปี แต่หลักสูตรการเรียนการสอนอย่างมุ่งเน้นทฤษฎีที่ไม่เอื้อต่อการปฏิบัติได้ในชีวิตจริง ขณะที่การรณรงค์แก้ปัญหาอย่างมุ่งเน้นที่การห้ามมีเพศสัมพันธ์ มากกว่าสอนการคุมกำเนิดอย่างถูกวิธี วรลักษณ์ อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน